สวัสดีค่ะครูขวัญพล
สวัสดีครับ
อะไรเป็นเป้าหมายที่พระเจ้าใส่ไว้ในโรงเรียนผู้จุดไฟในครั้งนี้อะคะ
ตัวครับ รู้สึก จริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่รู้จักคำว่าการฟื้นฟูเลย เหมือนกับเคยได้ยินมาโตลอนโตนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าส่วนตัวไม่เคยสัมผัสหรือว่ารู้จัก ที่เป็นประสบการณ์ว่าการฟื้นฟูมันคืออะไร คิดว่าการฟื้นฟูมันคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเติบโตขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าตั้งแต่ที่เราเข้ามาเป็นคริสเตียน
อืม
เราก็เห็นคริสตจักร เมื่อเมื่อก่อนมันจะมีเหมือนกับว่าจัดการฟื้นฟูฮะเขาก็ใช้คำว่าการฟื้นฟูเนาะเหมือนกับเป็น
อืม อืม
concept ของการฟื้นฟู แล้วก็จัดจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ เราก็ตามไปด้วยทุกจังหวัด แล้วเราก็ไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงที่มีผลกับชีวิตของเราเลย หรือว่าก็อาจจะเพียงได้ความรู้หรือได้ความชื่นชมยินดีชั่วครั้งชั่วคราว แต่พอกลับมาแล้วมันก็เหมือนเดิม ทุกอย่างมันก็กลับไปที่จุดเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า
อืม
เอ่อมีสัมมนาหนึ่งที่จัดขึ้นที่นครราชสีมา ซึ่งมีอาจารย์จากโรงเรียน AOF ตอนนั้นที่เขาจัด เอ่อที่ประเทศไทย แล้วก็เหมือนกับเป็นช่วงที่จบโรงเรียนแล้ว แล้วเขาก็แยกตัวออกมาทำสัมมนาในกลุ่มย่อยที่จังหวัดนครราชสีมา เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากรู้ก็เลยเข้าไปเข้าร่วมนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นต้องต้องบอกจริงๆว่า ไม่ได้รู้สึก เอ่อเข้าใจหรือว่ามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของไฟของพระเจ้าเลย หรือไฟของพระวิญญาณเองก็ตาม
อืม
ไปด้วยความสงสัยไปด้วยความที่
อืม
อยากจะรู้ว่าคือเป็นแบบไหน และจริงๆก็มีเขาเรียกอะไรนะ
อืม
การปฏิเสธอยู่ในหัวใจด้วยว่ามันจะเพี้ยนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ไปด้วยความเป็นแบบนั้น แล้วก็ในในสัมมนาเองเอ่อท่านที่เป็นวิทยากรนะฮะก็พูดภาษาอังกฤษเร็วมากจนกระทั่งล่ามแปลไม่ทัน
อืม
แต่ว่าท่านพูดประโยคนึงอ่ะล่ามแปลได้แค่สองสามคำตามงับไม่ทันเลยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ความเข้าใจไม่ได้ความรู้อะไรเลย
อืม
แต่ว่ามีชั่วโมงหนึ่งของการนมัสการ
อืม
อยู่ๆผมรู้สึกว่าเหมือน เป็นภาพของชายฉลองพระองค์ที่ปกคลุมอยู่ในพระวิหาร ก็คือปกคลุมทั่วทั้งโบสถ์เลย แต่ว่าเอ่อเหมือนกับว่ามันก็ผ่านหัวของเราไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองก็คือผมเต้นรำเต้นรำโดยที่ไม่ได้แคร์เลยว่าตรงนั้นจะมีใครอยู่จะมีใครมาสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อื ม อืม
ซึ่งไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน อยู่ๆมันก็เข้าไปในการนมัสการแบบนั้นจริงๆที่ที่อยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ หลังจากที่กลับมาที่บ้าน
ค่ะ
ชีวิตก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเลย รู้สึกว่าการแตะต้องของพระองค์แค่สั้นๆตรงนั้นนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรู้เรื่องไฟอะไรเลยก็ตาม แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์แตะต้องชีวิตของเรา แล้วมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
อืม
นมัสการที่บ้านในระดับส่วนตัวไม่เหมือนเดิม จากเดิมที่อาจจะไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ยครับนมัสการทั้งวัน แต่ว่ามันเกิดสิ่งนั้นขึ้นได้ หรือหรือแม้แต่เอ่อเรื่องบางเรื่องที่
ว้าว
เอ่อเป็นความบาป เมื่อพระเจ้าบอกเราก็สารภาพบาปทันทีแล้วก็กลับใจใหม่ได้อย่างรวดเร็ว
อืม อืม
เอ่อสิ่งนี้ครับผมผมรู้สึกว่าใช่มันคือการฟื้นฟู แต่ว่ามันไม่ได้เป็นภาพใหญ่ที่แบบเกิดขึ้นระดับเมือง แต่มันเกิดขึ้นในระดับส่วนตัวของเราเอง แล้วก็เลยเชื่อว่า
อืม
เอ่อการฟื้นฟูเนี่ย มันเป็นแบบไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่อยากจะเข้าร่วมในโรงเรียนผู้จุดไฟเพิ่มอยากจะเข้าไปเรียนแบบเต็มตัว และดูว่าเอ่อมันมีประสบการณ์แบบไหน
อืม
จนกระทั่งได้เข้าร่วมในโรงเรียนผู้จุดไฟครั้งแรกที่เอ่อหาดใหญ่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาก็รู้สึกว่าการอ่านพระคัมภีร์ของเราไม่เหมือนเดิม เรารู้สึกว่าเราเข้าใจพระคัมภีร์จนกระทั่งเอ่อ
อืม อืม
รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่สิ่งใหม่ที่เราได้รู้ไอ้ไอ้ข้อพระคัมภีร์เนี่ยเราก็เคยอ่านมาแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าเราไม่เคยเข้าใจเลย เหมือนกับว่าเราอ่านมันมันผ่านเฉยๆแต่ว่าครั้งนี้มันมันเหมือนกับถูกเปิดตาให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
จนกระทั่งรู้สึกว่า ไม่ได้ละจะต้อง
อืม
จะต้องแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับใครอะไรเงี้ยครับ ก็เลยขออนุญาตศิษยาภิบาลว่าขอแบ่งปันกับพี่น้องในวันอาทิตย์ได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าศิษยาภิบาลอนุญาตเราก็จะอดอาหารเพื่อปลดปล่อยข้อความสิ่งนี้ออกไปอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองอยู่กับพระวจนะถึงตีสามได้ทุกวัน
อืม อ่า
โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันรู้สึกน่าเบื่อเหมือนเมื่อก่อนเวลาที่เราอธิษฐานเราอยากจะหลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อเราถูกเปิดตาเรามองเห็นถึงสิ่งที่มันอยู่ในพระคัมภีร์สิ่งที่มันซ่อนอยู่
อืม
เรารู้สึกสนุกกับมัน
อืม
แล้วก็อยากจะให้พี่น้องได้รู้จักสิ่งนี้ด้วย แล้วก็เหมือนรู้เอ่อเหมือนกับว่าของประทานในการสอนของเรามันถูก activate ขึ้นจากการเข้าโรงเรียนผู้จุดไฟ
อืม ในโรงเรียนครั้งนี้ค่ะพระเจ้าได้เน้นอะไรสำหรับโรงเรียนที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนครั้งนี้บ้างคะ
เอ่อส่วนตัวสอนในหัวข้อของ ไฟแห่งการชำระให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็สำหรับโรงเรียนแต่ละครั้งอ่ะต้องต้องบอกว่าไม่เหมือนกันเลย
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่โคราชเองครั้งที่สองที่หาดใหญ่ แล้วก็มาครั้งที่สามนี้ที่โคราชก็ไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
เหมือนกับว่าพระเจ้าไม่ได้จำเจ ในสิ่งที่อยากจะปลดปล่อยหรืออยากจะพูดแบบเดิม
อืม
แต่ว่าพระองค์มีสิ่งใหม่สำหรับแต่ละที่สำหรับแต่ละครั้งนะครับ
อืม
ครั้งนี้พระองค์พูดถึงเรื่องของ เอ่อ การที่เรา รับใช้พระเจ้า ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นจากการที่ เราอยากที่จะรับใช้ โดยที่ไม่ได้สนใจว่ามันคือน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่าสำหรับชีวิตของเรา
อืม
สิ่งนั้นมันจะนำไปสู่ จริงๆพระเจ้าพูดถึงพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างรุนแรง
อืม
ในมัทธิวบทที่เจ็ด ที่พูดถึงว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลย เพราะว่าคนที่พูดกับพระเยซูตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าเราก็รับใช้พระองค์แบบนี้เราก็ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้
อืม
แต่ทำไมว่าพระเยซูถึงพูดว่าไม่รู้จักเลย
ใช่ อืม
เพราะว่าเราอาจจะเอาตัวเราเป็นที่ตั้งหรือเปล่า เอาตัวเรา เอ่อเข้ามาแล้วก็รับใช้พระองค์เพราะว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราทำสิ่งนี้ มันก็ขัดแย้งกับน้ำพระทัยของพระองค์ที่เรามี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวิชาของการชำระด้วยไฟของพระเจ้าให้บริสุทธิ์เนี่ย
ค่ะ
จะเกี่ยวข้องกับการชำระที่จิตใจของเรา ต้นจากจิตใจ เมื่อจิตใจเราบริสุทธิ์แล้ว เราจะยอมให้น้ำพระทัยของพระองค์เข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนของเราเอง
อืม
เพราะฉะนั้นการรับใช้พระเจ้าที่แท้จริงและ การรับใช้ที่พระเจ้ายอมรับหรืออยากให้เราเป็นก็คือการรับใช้ตามน้ำพระทัยของพระองค์เหมือนอย่างที่พระเยซูไปพบหญิงชาวซามารียครับ พระเยซูไม่ได้เข้าไปเพื่อที่จะประกาศ
ค่ะ อืม
ทั้งหมู่บ้านนั้น แต่พระองค์เลือกที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา
อืม
แค่ไปพบผู้หญิงแค่คนเดียว
อืม
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผู้หญิงคนนั้นไปนำคนทั้งหมู่บ้านมาเชื่อ
อืม อืม
อย่างเงี้ย
เห็นเมื่อกี้เอ่อครูขวัญพลได้กล่าวถึงแบบหัวข้อไฟแห่งการชำระอยากขอ คร่าวๆได้ไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างในการสอนนะคะ
เอ่อจริงๆไฟแห่งการชำระมันคือการเตรียมภาชนะ
อืม
มันคือการเตรียมภาชนะสำหรับพระเจ้าที่จะใช้งานเรานะครับ คือ อยากจะบอกว่า มีคนจำนวนมากเลยรับใช้พระเจ้าโดยที่ ไม่ได้ชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ก่อน เรารับใช้พระเจ้าโดยที่เราอยากจะรับใช้
อืม
เหมือนกับว่า มันมันมีเกียรติในการเป็นคริสเตียนในการรับใช้พระเจ้า แต่ว่าชีวิตของเราไม่ได้ถูกชำระให้บริสุทธิ์ก่อน ที่พระเจ้าจะสามารถใช้เราได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นไฟแห่งการชำระมาเพื่อที่จะเตรียมชีวิตของเราสำหรับการเป็นภาชนะที่บริสุทธิ์เพื่อพระเจ้ากับเป็นกระบวนการหนึ่งที่จะชำระเอ่อหรือชำเอ่อหรือคลีนชีวิตของเราให้สะอาดมากยิ่งขึ้น ให้บริสุทธิ์ เพื่อที่พระเจ้าจะสามารถใช้ตามพระประสงค์ของพระองค์ได้มากยิ่งขึ้น
อืม
ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีความอยากของเรา
อืม
เพราะว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ เราอยากจะทำสิ่งนั้น พระเจ้าอวยพรเราหน่อยเพราะว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ แต่ว่าเราจะไป ตามสิ่งที่พระองค์เรียกให้เราไปเราจะทำในสิ่งที่พระองค์อยากที่จะให้เราทำมากกว่า
ประสบการณ์ที่ประทับใจในการที่สอนที่ผ่านมาไหมคะ
ขอบคุณพระเจ้าเนาะเหมือนกับว่าพระองค์รับรองสิ่งที่เราสอน
ค่ะ อืม
เราไม่ได้เป็นคนที่เก่งกว่าคนอื่นเราไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องพระคัมภีร์มากกว่าคนอื่นแต่ว่าพระเจ้ารับรองเมื่อเมื่อพระองค์ยืนยันว่าพระองค์จะให้เราสอนก็รับรองโดยการที่ทำให้ มีคนที่ได้รับประสบการณ์จากไฟแห่งการชำระเราได้เ,
อืม อืม
เจอกับพี่น้องบางท่านแล้วเขาเป็นพยานให้เราฟังว่า ชีวิตของเขาเปลี่ยนหลังจากกลับไปจากโรงเรียนผู้จุดไฟ
อืม
จากสิ่งที่เขาเคยทำจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่ความบาป ตามตามนิยามที่เราเรากำหนดนะแต่ว่าสิ่งนั้นมันดึงเวลาของเขากับพระเจ้าเขาอยู่ๆภายในของเขามันเปลี่ยนที่เขาไม่อยากจะทำสิ่งนั้นอีกอีกต่อไปแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบฉับพลันทันใดแบบว่าเลิกได้แต่เขาเริ่มลดเริ่มลดลงเริ่มลดลงโดยที่
อืม อืม
มันไม่ใช่ความพยายามของตัวเขาเองในการที่จะลดลงแต่เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งนั้น
อืมค่ะ
นี่คือไฟแห่งการชำระที่
อืม
ที่เมื่อพระเจ้าจุดในหัวใจของเขาเหมือนเหมือนอย่างที่พระองค์ทำกับผมเอง
อ่า
เพราะว่าผมมีประสบการณ์ตรงในสิ่งนั้นว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนได้แล้วมันไม่ใช่จากการที่เราพยายามทำเหมือนกับศาสนาว่า
อืม
พยายามที่จะเป็นคนดีอืมแต่ว่าพระเจ้าเข้ามาแตะต้องและไฟของพระองค์ก็ชำระบางสิ่งบางอย่างทำให้เรามีเสรีภาพที่จะเลือกได้ว่าเราจะนมัสการพระเจ้าหรือนมัสการสิ่งอื่นก็ขอบคุณที่พระเจ้ารับรองในสิ่งนี้ด้วยเหมือนกับเราเป็นผู้เล็กน้อยเราไม่รู้ว่าเราจะสอนยังไงให้คนเข้าใจด้วยซ้ำแต่ว่ามันคือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำกับผู้คนของพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกเองครับ
อืม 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 ค่ะ อืม
จริงๆ ทุกคนมีเป้าประสงค์ในชีวิตของตัวเองอยู่แล้วที่พระเจ้ากำหนดไว้เพราะว่าถ้าไม่มีเป้าประสงค์พระองค์ก็ไม่ส่งให้มาเกิดให้มาเดินเล่นเฉยๆไม่ใช่
อืม อืม
ทุกคนมีเป้าประสงค์อยู่แล้วเพียงแค่บางทีเรายังไม่รู้จักกับเป้าประสงค์นั้น
อืม
ไฟแห่งการชำระช่วยให้เราไปถึงเป้าประสงค์นั้น
อืม
เมื่อเราเคลียร์ชีวิตของเราโดยไฟของพระเจ้าแล้วเนี่ย เอ่อ เราจะได้ยินถ้อยคำของพระองค์หรือเราจะได้ยินความปรารถนาของพระองค์
อืม
มากขึ้นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราทำตามใจของเราไปเรื่อยๆครับมันก็เสี่ยงมากที่วันหนึ่งพระเจ้าจะพูดกับเราว่าเราไม่รู้จักเจ้าเพราะฉะนั้น
อืม
เข้ามาลองรับเอาประสบการณ์ในการรับเอาการชำระด้วยไฟของพระเจ้าเพื่อที่เราจะเข้าสู่ ลูกของเราเราจะเข้าสู่เป้าหมายเราจะเข้าสู่สิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำจริงๆ ในชีวิตนี้ในโลกนี้ที่เหลืออยู่